ภาพพร้อมด้วยคณะแม่ครัว บอกตรงๆเลยมางานเนี่ยแม่ครัวเนี่ยทำกับข้าวยังไง ทำแบบไหน
เป็นยังไงเล่า
โอ้จะเค็มก็ไม่เค็ม จะหวานก็ไม่หวานจะเปรี้ยวก็ไม่เปรี้ยว
อุตา อายา
อร่อยพอดีพอดีเลยดูลิเกนุ่นกินกันเอากินกันเอาจานแล้วจานแล้วจะกินออกดูแล้วนะผมมึง
ปากหวานนี่เองที่ได้รางวัลดีนะแกเนี่ย
แม่ก็ชมเขาว่าเตก็กราบขอบพระคุณนะแต่ขอติงนิดนึงขอติงนิดนึงพ่อแม่พี่น้องหนองปะตอนเนี่ยโอ้โห
ติง
ทั้งหมู่บ้านเลยเขานินทาฉัน
นินทาว่ายังไงเล่า
นินทาครอบครัวฉันหาว่าพ่อแม่ฉันเนี่ยเป็นผัวเมียกันวะ
ไอ้ตาขนาดนั้นเชียวเหรอ
หาว่าฉันเนี่ยมีอะไรกันกับอ้ำพัชราภาจะเชื่อรุ่น
ใครก็พูด
รูปร่างอย่างกับหม้อข้าวต้มหมาอุ้ยจะมีอะไรก็อ้ำพัชราภาไว้นะ จะกล้าพูดเนาะ
สงสัยจะมีเหมือนกันเป็นคนใช้เขา
เอาตาเล็กตาเล็กตีรับรองเลยเร็ว เดี๋ยวจะร้องแล้วเนี่ย ขออนุญาตวางก่อน ไม่ลอง มาดึกแล้วจะร้องหาพระแสงหาเงาอะไรเล่า แม่พระเอกร้องคนเดียวก็คุ้มแล้วนะเจเนาะ
งั้นคืนนี้เอาไปสัก250ก็พอเนาะ
หาว่ากูเป็นลิเกมักง่ายสิลิเกทั้งหลังนี่ยังเป็นพวนเลย
ผมเองครับมีชื่อว่าโพทอง
ผมเองนะครับก็มีชื่อว่าโพไก่
ทำไมต้องมีโพเขาด้วยเล่า
มีชื่อว่าไอ้ไก่หออีไก่
ทุกวันนี้ได้บุญบารมีของแม่ชีท่าน
มึงไม่อยากจะฟังนามสกุลกูบ้างเหรอ
สะกดซะขนาดนั้นอ่ะสักนิดอ่ะ
มีชื่อว่าหออีไก่นามสกุลไก่แก้ว
นามสกุลใครว่าไก่แก้ว อย่าบอกนะคนแถวนี้
นามสกุลเจ๊ไผ่เอง
งั้นเหรอ
กูเป็นหลานเขา
อุตาถึงว่าได้รางวัล
โอ้โหหลานเนาะโอ้โหหน้าตาแก่ยิ่งกว่าน้าอีก กูจะกล้าพูดเนาะ
โพทองคนนี้
นั่นทะลึ่งอีกแล้วแก
อาศัยแม่ชีแต่เยาว์วัยยิ่งก็เป็นหนุ่ม
หมายแก้วหมายแก้วหมายแก้วทยอยทยอยมาเนาะ